ทำเป็นก้อนๆหมูนี่เราจะหมักก็ได้นะครับหมักด้วยผงปรุงรสของเพชรคู่ครัวนะครับ เนี่ยฮะ เคี่ยวให้ข้าวเดือด หัวใจของมันนะครับอยู่ที่นี่ครับผงปรุงรสของเราเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ ในหนึ่งถ้วยที่เราทานเนี่ยนะครับ เรา ใช้แค่1ช้อน เท่านี้นะครับ1ช้อนนี่นะครับ เท่านี้จบเลยนะครับไม่ต้องมีเครื่องปรุงอย่างอื่นเลยไม่ต้องมีน้ำปรุงน้ำปลาเลยนะครับ นี่ครับ เราจะได้น้ำซุปที่ อร่อยเลยนะครับ เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วเนี่ยครับเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีตามที่เราชอบนะครับบางคนก็ชอบตั้งโอก็ใส่ตั้งโอไปนะครับ เป็นอันจบ นะครับในเรื่องของข้าวต้มในมื้อเช้าที่เราทานง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้ครับเพราะว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากเลย ใส่แค่ผงปรุงรสตัวนี้นะครับ1ช้อนนะครับตอน1ถ้วยแต่เราจะได้น้ำซุปข้าวต้มที่อร่อยเลยนะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับเมนูข้าวต้ม ขอบคุณครับ